ครับวันนี้แล้วครับ ก็อยู่ที่ดรีมแลนด์นะครับฟาร์มสองพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับ อ๋อวันนี้ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ การตอนเหลืองชัชวาลนะครับผมนี่ อันนี้คือต้นเหลืองชัชวาลนะครับ เหลืองชัชวาลนะครับก็คือ ไม้ประดับนะครับที่เราเอาไว้ทำซุ้มนี่เอง อันนี้เราก็ทำการตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีมีลูกค้าสั่งเข้ามา เยอะแยะมากมายนะครับ การตอนก็นี่ครับเราก็ทำการตอนแบบนี้เลย ชัดไหมเนาะ เราก็ใส่ตุ้มตอนแบบนี้เลยเรียง เรียงรายกันเลยนะครับ นี่ครับก็เริ่มออกรากกันแล้วนะครับนี่ อย่างตัวนี้ก็ เริ่มออกรากกันแบบนี้แล้วนะครับพอออกรากแล้วเราก็จะตัดชำลงถุงนะครับแล้วก็ จะ พอชำติดแล้ว ต้นสวยสมบูรณ์ เราก็จะแบ่งปัน กันไปนะครับ นี่นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเหลืองชัชวาลเนี่ยเวลาเขา เวลาหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งเขาก็จะ ใบร่วง ใบร่วงทั้งหมดเลยนะครับใบร่วงทุกใบเลยนะครับแล้วก็ พากัน แตกดอกกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วก็มีกลิ่นหอมดีนะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาที่โอเคมากนะครับ นี่ร่มเงา เอาให้ร่มเงาสำหรับต้นไม้เล็กพวกนี้นะครับพวกบอนสีพวก ไม้ชำต้นเล็กๆพวกนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับออกรากแล้วก็ได้ประมาณสักสิบสี่วันนะครับ ก็ออกรากกันแล้วนะครับก็อย่างนี้ก็พร้อมตัดแล้วครับตัดลงชำแล้วนะครับแล้วก็ เลี้ยงให้แข็งแรงอีกรอบนึงนะครับ ก่อนที่จะ แบ่งนะครับแบ่งให้ลูกค้าทุกคนนะครับผม นี่ครับใครเข้ามาดรีมแลนด์ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้เราก็ มีหลายๆอย่างนะครับที่เราตอนแล้วนะครับ อย่างเช่นลิ้นจี่ ฝรั่งอะไรเงี้ย เราตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อีกไม่นานคงได้เจอกันนะครับ ไม่นานมีไม่นานคงได้มาแบ่งปันกันนะครับในราคาที่ ไม่ได้แพงนะครับ ราคาที่โอเคนะครับผม นี่นะครับชมไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ